สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งห่างหายกันไปนานกับเกมนี้มากๆเลยนะครับ คือผมตั้งใจจะเก็บเพชรไปยาวๆเลยนะ ไม่คิดจะเปิดตู้อะไรเลยนะครับผมคือห่างหายเป็นเดือนเลย คือถ้าท่านผู้ชมรู้สึกได้เนี่ย คือตลอดเดือนนี้ที่ผ่านมาหรือสองเดือนถ้าจำไม่ผิดกี่เดือนวะอ่า คือเดือนกว่า เดือนครึ่งอะประมาณเดือนกว่าๆเลยนะครับผมผมแทบไม่ได้เปิดกาชา Blue Archive ให้ท่านผู้ชมมาดูกันเลยนะครับ คือผมอยากเก็บเพชรไว้ในตู้อนาคตอันไกลโพ้น ผมไม่มีแผนจะเปิดตู้อะไรเลยนะครับ อยากจะเก็บยาวๆ แต่เผอิญมันมีตู้ limited มานะครับผมนั่นก็คือตู้คริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งก็คือตู้ของเซรินะคริสต์มาสและก็ฮานาเอะคริสต์มาส ขอ pause ไปนิดนึงก่อนนะครับผม ในคลิปที่อัดเนี่ยผมคิดว่าสองตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละคร limit แต่พอไปเช็คหลังคลิปหลังเสร็จเนี่ยคือแบบไม่ใช่ตัวละคร limit นี่หว่า แต่อ่าตั้งใจมาเปิดหาแล้ว ก็มาภาวนากันดีกว่านะครับผมว่าผมตัวผมเองในคลิปเนี่ยจะได้หรือเปล่านะ ตอนแรกก็กะจะข้ามแหละ แต่พออ่าน skill ดูแล้วนะครับ เป็นตัวละคร limit ที่แม่งโคตรเก่งเลยว่ะเซรีนะเพิ่มความแรงคีความเสียหายคีให้เพื่อนได้ คือเป็นตัวละคร support damage ที่โคตรดีฮานาเอะร่างปกติของเธอก็ heal เก่งอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาร่างนี้เนี่ย heal ดีกว่าเดิมอีก คือผมคิดว่ามัน heal ดีกว่าเดิมแล้วก็แบบ โอ้โห คือมันดีกว่าตัวเก่าร่างปกติของเธออีกนะครับผมกับฮานาเอะนะ แต่วันนี้เราจะมาเปิดหาเซรีนากันเพราะว่าจากเธอที่เป็นตัวละคร healer เนี่ยกลายเป็นตัวละครเพิ่ม damage ให้เพื่อนแทน คือแบบเพิ่มความเสียหายคีอะเพิ่มความแรงคีให้เพื่อนแล้วเพื่อนจะได้ยิงแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงอะและลองคิดดู ถ้าเอาไปเล่นกับ raid boss นะจะเกิดอะไรขึ้นวะแบบเซรีนาเพิ่ม damage ให้เพื่อนแล้วยิงบอส raid boss แบบตายแบบโคตรเร็ว คิดดู คิดภาพแล้วมันดูดีไหมผมคิดว่าแบบมันโคตร work เลยนะเว้ย แต่วันนี้เราก็จะเปิดหาเซรีนากันนะครับผมส่วนฮานาเอะก็ไว้คลิปหน้าละกันนะ ผมไม่รู้นะครับว่าจะใช้เพชรเท่าไหร่ในการเปิดหาดีเพราะผมก็อยากดองเพชรไว้เหมือนกันนะนะคือแบบ โอ้ยเพชรผมเองแม่งจะหายไปอีกแล้ว กูบอกเลยว่า กูจะเกลืออีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็หวังไว้หนึ่งสูงนะครับว่าในคลิปนี้เราจะได้เซรีนะคริสต์มาสมานะครับผม มาลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ไปผมยังเก็บตั๋ว multi ไว้หนึ่งใบนะครับผมเก็บไว้นานมากแล้วก็ตั๋วซิงเกิลอีกสี่ใบเก็บไว้โคตรนานเลยอ่ะไปกันไปกันเลยดีกว่านะครับผมกับ multi แรก โอ้โห ไม่ได้เปิดนานมาก จนกูลืมความเกลือไปแล้วเนี่ย อ๋อ โอเค เฮ้ย แม่งเอ้ย
怪我をされた方はいらっしゃいま
กูไม่อยากเปิดจริงๆแต่เห็น skill แล้วกูอยากเปิดมาก
ご主人様と一緒に。小さいからって飲めない。
อีกอย่างหนึ่ง limited ไง
夢かと思った。
คำว่า limited มันค้ำคออ่ะ
ミレニアム学園。
มันเลยอยากได้
えーっと、
เฮ้ย
ご主人様と一緒に。
ผมจะเกลือ
自警団任務の延長ですね。
อีกนานแค่ไหนก็มาดูกันดีกว่านะครับผม
夢かと思った。
ในคลิปนี้ผมยังไม่ได้ตั้ง limit เพชรไว้เลยที่จะเปิด
浦和花子です。
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะใช้เพชรเท่าไหร่ในการเปิดหา
これからいろいろと
ไม่ได้เปิดนานก็
よろしくお願いしますね。
หวังว่าเราจะได้
はい。
ง่ายๆนะเข้าใจไหม
それは
อย่าออกยากเลยดีกว่านะ มา เซรีน่ามาเลยจบเลยนะ ขอละจริงๆ เซรีนะ ตัวที่สองแล้วใช่เลยคือจบเลยนะครับผม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เซรีนะตัวต่อไป
私がすぐに駆けつけますよ。
ต้องเป็นเธอแล้วนะ
Nice.
メリークリスマス。救護騎士団のセリナです。特別なクリスマスにしましょうね。
Yes ขอบคุณมาก กูไม่ได้เปิดกาชามานานและขอบคุณมากสำหรับคำอวยพรดีๆ โอ้ย ดีใจมาก
怪我をされた方はいらっしゃいま、
ไม่ได้เปิดนานจนคิดว่าแบบภาพความเกลือนในวันวันมันแบบมันมัน
ごきげんよう。怪我をされた方はいらっしゃいます。
flashback มาแล้วทำให้ผมทรมานเหลือเกินอ่ะ
あの、ごきげんよ
เฮ้ย ได้แล้วโว้ย
う。ミレニアム学園。
ไม่เกลือนะครับผมโอ้น้ำตาจะไหลเลยวะแม่งเลย
少女を美しくする。化粧ではなく、熱情さ。
โอเคนะครับผม ได้มาแล้ว yes อัตราออกถ้าจำไม่ผิดก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วนะครับผม โอเค เฮ้ย ดีใจยังวะ แม่งเอ้ย คิดว่าจะเกินแล้วแล้วนะฮะ เป็น special ใช่ไหม ถ้าดู skill เอ้ย striker เหรอ อ๋อ เป็น striker โอเค อย่างน้อยก็ได้มาแล้วนะครับผมกับเซรีนาคริสต์มาส yes เดี๋ยวผมไปปั้นหลังไมค์เอานะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันทานาเอกกันต่อนะครับผม งั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ